เรามาดูโอกาสรอดตกชั้นของเลสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตันนะ กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iStadium Football Variety ช่องที่รวบรวมสาระกีฬาต่างๆไว้มากมาย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมเนื้อหาภายในคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกผมด้วยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีหรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากสนับสนุนช่องเราก็สามารถติดต่อมาได้เลยที่ igamestadium@gmail.com ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ใหม่บ้านเดี่ยวโครงการบ้านโพวิวบ้านโพซอย 10 จังหวัดตรังฟังก์ชันครบสวยงามคุณภาพดีที่สุดของทำเลทอง เดินทางสะดวกสบายใกล้เมืองบ้านที่คุ้มค่าสำหรับคุณ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 ก็จะเริ่มขึ้นแล้วพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับประจำฤดูกาล 2024-2025 จะเริ่มเตะคู่แรกนะครับในคืนวันศุกร์ที่ 16 สิงหาคมเวลาตี 2 ตามเวลาในบ้านเราเป็นการเจอกันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดโรงละครแห่งความฝันโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม สำหรับทั้ง 20 ทีมนะครับที่จะลงฟาดแข่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 มีทั้งหมดดังนี้ เริ่มจากทีมแรกนะครับอาร์เซนอล แอสตันวิลล่า บอร์นมัธ เบรนท์ฟอร์ด ไบรตัน เชลซี คริสตัลพาเลซ เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม อิปสวิชทาวน์สำหรับอิปสวิชทาวน์นะครับเป็นหนึ่งใน 3 ทีมน้องใหม่ที่ขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ เลสเตอร์ซิตี้นะครับเพิ่งขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพ ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์ เซาท์แฮมป์ตันเพิ่งขึ้นมาจากเดอะแชมเปี้ยนชิพท็อตแนมฮอตสเปอร์ เวสต์แฮมยูไนเต็ด และวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ สำหรับทีมน้องใหม่ทั้ง 3 ทีมนะครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 นะครับได้แก่เลสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตัน ผลงานและเหตุผลนะครับที่ทำให้ 3 ทีมดังกล่าวเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำฤดูกาล 2024-2025 นะครับ เริ่มต้นจากเซาท์แฮมป์ตันเองนะครับสามารถทำผลงานได้ดีในฤดูกาล 2023-2024 ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับโดยพวกเขานะครับมีทีมที่มีประสบการณ์และมีความสามารถสูงรวมถึงมีการเล่นที่มีประสิทธิภาพนะครับในด้านเกมรุกและเกมรับการชนะหลายนัดสำคัญนะครับและทำผลงานได้สม่ำเสมอทำให้เซาท์แฮมป์ตันนะครับสามารถเลื่อนชั้นกลับมาสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้ง ต่อกันด้วยที่อิปสวิชทาวน์นะครับอิปสวิชทาวน์มีฤดูกาล 2023-2024 นะครับที่น่าประทับใจอิปสวิชทาวน์นะครับสร้างโอกาสทำประตูได้มากมายและมีเกมรับที่แข็งแกร่งซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอยู่แล้วที่ช่วยทำให้พวกเขานะครับประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา และทีมสุดท้ายนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับมีฤดูกาล 2023-2024 นะครับที่ยอดเยี่ยมในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างแข็งแกร่งทำลายสถิติหลายอย่างนะครับและชนะ 19 จาก 23 เกมแรกแม้ว่าครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับจะไม่สม่ำเสมอมากนักแต่เลสเตอร์ซิตี้นะครับยังสามารถทำประตูได้มากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ในลีกโดยจำนวน 89 ประตูและมีค่า XG สูงที่สุดนะครับซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสามารถนะครับในการสร้างโอกาสทำประตูสูงนอกจากนี้นะครับพวกเขายังสามารถเก็บ 13 จุดโทษซึ่งเป็นจำนวนที่มากที่สุดในลีกโดยรวมแล้วนะครับผลงานนี้เลยทำให้เลสเตอร์ซิตี้นะครับได้กลับขึ้นมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาล 2024-2025 โดยรวมนะครับทั้ง 3 ทีมนี้มีการจัดการทีมที่ดีและมีการเล่นที่มีประสิทธิภาพสูงซึ่งเป็นปัจจัยหลักนะครับที่ช่วยทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในการเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024-2025 อย่างที่เราทราบกันว่านะครับปกติแล้วส่วนใหญ่ทีมน้องใหม่นะครับมักจะทำผลงานไม่ค่อยดีนักเมื่อขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดเรามาดูโอกาสรอดตกชั้นของเลสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตันนะครับในฤดูกาล 2024-2025 เลสเตอร์ซิตี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้มีความได้เปรียบสูงในการอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกนะครับเนื่องจากพวกเขามีประสบการณ์ในลีกสูงสุดมาก่อนและมีทีมที่แข็งแกร่งหลังจากที่เพิ่งได้แชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทีมบ้างนะครับพวกเขานะครับก็ยังมีศักยภาพในการแข่งขันที่สูงกว่าอิปสวิชทาวน์และเซาท์แฮมป์ตัน มาที่อิปสวิชทาวน์บ้างนะครับอิปสวิชทาวน์กลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับหลังจากห่างหายไปนานซึ่งทำให้พวกเขานะครับอาจต้องเผชิญกับความท้าทายที่ใหญ่กว่าในการปรับตัวให้เข้ากับลีกระดับสูงสุดแม้ว่าจะมีการเตรียมทีมดียังไงก็ตามนะครับแต่อิปสวิชทาวน์ยังต้องการการเสริมทีมเพื่อเพิ่มให้ทีมนะครับมีโอกาสอยู่รอดต่อไป และทีมสุดท้ายนะครับเซาท์แฮมป์ตันนะครับนักบุญแดนใต้มีความเสี่ยงสูงนะครับในการตกชั้นเนื่องจากพวกเขานะครับตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกและกลับมาได้นะครับในการเล่นเพลย์ออฟพวกเขานะครับอาจจะยังไม่สามารถปรับตัวได้ทันกับระดับที่สูงขึ้นอีกครั้ง แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับในโลกแห่งฟุตบอลลูกกลมๆ หากต้องตัดทีมเลสเตอร์ซิตี้ อิปสวิชทาวน์และเซาแธมป์ตันนะครับออกจากการพิจารณา ทีมที่มีโอกาสตกชั้นสูงนะครับไปเล่นในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพที่ได้รับการคาดการณ์สูงที่สุดก็คือวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับมีโอกาสตกชั้นสูงที่สุดนะครับมีการคาดการณ์กันว่านะครับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์จะได้แค่เพียง 29 คะแนน ทีมที่2นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์โดยคาดการณ์กันว่านะครับจะได้คะแนนประมาณ 32-34 คะแนน และอยู่ในตำแหน่งที่เสี่ยงนะครับพร้อมกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนแม้ว่าจะมีความเป็นไปได้นะครับที่ทีมเหล่านี้จะสามารถสร้างผลงานได้ดีขึ้นและอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกได้แต่ตามการคาดการณ์ณปัจจุบันนะครับทีมเหล่านี้ถือว่าเสี่ยงสูงต่อการตกชั้นมากที่สุด ใหม่บ้านเดี่ยวโครงการบ้านโพวิวบ้านโพซอย 10 จังหวัดตรังฟังก์ชันครบสวยงามคุณภาพดีที่สุดของทำเลทอง เดินทางสะดวกสบายใกล้เมืองบ้านที่คุ้มค่าสำหรับคุณ กราบขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะครับหากในคลิปนี้มีการอ่านออกเสียงผิดพลาดประการใดทางทีมงานต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ